และชาวบ้านที่ธรรมดาแล้วเขาบอกข้าพเจ้าปรับทุกข์กับข้าพเจ้าว่า เขายากจนเป็นชาวประมง เล็กๆมีเรือเล็กๆไม่ใช่มีเรือใหญ่ที่จะออกไปในน้ำลึกได้ก็มีปลามีเรือเล็กๆเพราะนั้นหากินลำบากยากจน ข้าพเจ้าก็ไปปรึกษา ทางกรมการประมงก็ได้เกิดการ ทิ้งปะการังเทียมนี้ขึ้น
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยราษฎรที่ประกอบอาชีพประมงขนาดเล็กหรือประมงพื้นบ้านในพื้นที่ชายฝั่งทะเลจังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ที่ประสบปัญหาปริมาณสัตว์น้ำลดลง ด้วยสาเหตุทั้งจากการใช้อวนขนาดใหญ่ของเรือประมงและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานีและนราธิวาส โดยจัดทำปะการังเทียมให้เป็นที่พักอาศัยของสัตว์ทะเล และตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งและการอนุบาลสัตว์น้ำเพื่อปล่อยสู่ทะเล เพื่อเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำ ปะการังเทียมหรือบ้านปลาเป็นการสร้างแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเลเลียนแบบธรรมชาติที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมใต้ทะเลที่มีอยู่เดิม นับเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด โดยนำวัสดุที่แข็งแรงทนทานมีน้ำหนักมากต้านทานกระแสน้ำได้อาทิซากโบกี้รถไฟ แท่งคอนกรีตเสริมเหล็ก ท่อซีเมนต์ที่ชำรุด ตลอดจนรถถังรถบรรทุกรถเก็บขยะและเรือประมงที่ไม่ได้ใช้การแล้วนำไปวางรวมกลุ่มกันในบริเวณชายฝั่งที่เหมาะสมเพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล
ประชาชนมาบอกข้าพเจ้าบอกโอ้ยตอนนี้สบายจับปลาได้ดีแล้วตอนนี้มันมากันเป็นแถวเขาได้ถ่ายหนังภาพของฝูงปลานานาชนิดเข้ามาอาศัยอยู่ในแนวปะการังเทียม แม้แต่ปลาที่หายากที่สุดแทบไม่ได้เห็นเนี่ยคือปลาหมอทะเลตัวใหญ่เบ้อเร่อเชียว ปลาจระเม็ดสีเทาปลาช่อนทะเลปลากุเราก็เข้ามาได้ชาวประมงพื้นบ้านก็มาหาข้าพเจ้าบอกแม้ดีท่านเดี๋ยวนี้พวกเราไม่ต้องออกไปไกลก็จับปลาได้มากขึ้น จากแทบจะว่าไม่มีรายได้เนี่ยกลับมามีรายได้เพิ่มขึ้น
ส่วนพื้นที่ชายทะเลที่เคยเป็นบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรหลายส่วนก็เสื่อมโทรมลง บ้างก็ถูกน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งเสียหาย ไม่สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำได้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชดำริว่า ในอนาคต ผลผลิตสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ จากฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจะเป็นทางเลือกสำคัญที่ทดแทนการออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลที่ห่างไกล จึงพระราชทานพระราชดำริให้จัดทำฟาร์มทะเลตัวอย่างในพื้นที่นาเกลือริมทะเล ซึ่งนางวาสนาเทพหัสดินณอยุธยา ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดินจำนวน 82 ไร่เศษ ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างให้ผู้จับสัตว์น้ำ ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้นำไปปรับใช้ให้ถูกต้อง เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นของตนต่อไป
เราสามารถผลิตสัตว์น้ำเหล่านี้ขึ้นมาได้เองโดยใช้ฟาร์มแห่งนี้เป็นที่ศึกษาเป็นที่ พัฒนาอาชีพทางด้านประมงเนี่ยเราก็สามารถจะผลิต สาหร่าย นะฮะโดยเฉพาะสาหร่ายพวงองุ่นนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเลี้ยงพันธุ์ปลาเป็นพันธุ์ที่หายากซึ่งรวบรวมพันธุ์ปลาไว้เป็นจำนวนมากเราก็ยังมีการเลี้ยงหอยเป๋าฮื้อนี่ก็ เรียกว่าลงทุนเนี่ยน้อยนะฮะเพราะว่ามันกินสาหร่ายคนที่เข้ามาดูงานในนี้เนี่ยสามารถจะเลือกเอาแต่ละอย่างที่เราทำหลายๆอย่างเนี่ยออกไปทำเป็นอาชีพได้
โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างจึงเป็นหนึ่งในแนวพระราชดำริที่ทรงมุ่งแก้ไขปัญหาของราษฎร โดยนำความรู้ไปสู่ชุมชน พัฒนาอาชีพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน นับเป็นความโชคดีของคนไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีความห่วงใยทั้งทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และการประกอบอาชีพของราษฎร ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ อันนำมาซึ่งความผาสุกของชนในชาติ